เรื่องต่อไปก็คือเรื่องสำคัญเลยคือเรื่อง ที่เราควรจะรู้คือตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่อบรมมานี่คือพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับพุทธศักราช 2554 เราจะอบรมเฉพาะมาตรา 16 มาตรา 16 คืออะไรให้รู้สิทธิและหน้าที่ระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง เอาหน้าที่นายจ้างก่อนหน้าที่นายจ้างหนึ่งจัดอบรมเรื่องความปลอดภัยวันนี้ นะนายจ้างต้องจัดอบรมความปลอดภัยทุกอย่าง แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล PPE อ่ะ นะนายจ้างต้องจัดให้เรา ครับ เมื่อทุกอย่างถ้ามีเกิดมีความตรงไหนสภาพพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมหรือมีความเสี่ยงนายจ้างต้องแจ้งให้ทราบยกตัวอย่างเช่นน้ำท่วมอย่างเงี้ยเห็นไหมน้ำท่วมไฟไหม้เขาต้องแจ้งให้เราทราบให้เราทำงานได้ปลอดภัยนะครับมีตรงนั้นหรือว่าตรงนั้นมีตัวมีแมลงมีอะไรพวกนี้ไฟฟ้าจะเจอพวก มีแมลงไปขึ้นเสาเงี้ยนายจ้างต้องหน้าที่นายจ้างของเราก็คือโฟร์แมนหัวหน้างานที่คุมงานเราเนี่ยเราถือเป็นเท่านายจ้าง นะครับตอนนี้หน้าที่ลูกจ้าง หนึ่งนะครับนายจ้างต้องเข้าอบรมวันนี้อบรมคุณมาอบรมแล้วหน้าที่อบรมเรื่องความปลอดภัยเพราะเรื่องความปลอดภัย ครับ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่นายจ้างแจ้งให้ ต้องใส่ นะครับจ้างราชการให้ต้องใส่ เมื่อมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยหรือมีการอบรมความปลอดภัยต้องเข้าอบรมทุกครั้ง อบรมความปลอดภัยเช่นเช้าวันจันทร์ทุกวันจันทร์เขาจะอบรมเรื่องความปลอดภัยเข้าไป เพราะเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันต้องฟังบ่อยๆนะฟังบ่อยๆแล้วเข้าไปบ่อยๆนะมันไม่บ่อย ระบบร่างกายเราเขาบอกมีสองอย่างนะครับอัตโนมัติกับอัตโนมัติ อัตโนมัติเช่น เราเจออะไรตกใจเราตกใจอ่ะเจองูตกใจอัตโนมัติใช่ไหม ตกใจแต่เรื่องความปลอดภัยไม่อัตโนมัติต้องเรียนรู้ นะคุณเรียนไฟฟ้าคุณรู้นี่ระบบการแตะไฟแตะสายไฟแตะยังไงใช่ไหม แตะฟ้ามมือหงายมือใช่ไหมถ้าเราแตะฟ้ามมือปั๊บเนี่ย ระบบอัตโนมัติแล้วร่างกายมันจะบีบเลย ถูกไหม บีบเข้าไปเลยเนี่ยอัตโนมัติแล้วนี่เขาสร้างมาอัตโนมัติมนุษย์อัตโนมัติแต่นี่ถ้าเกิด ถ้าเอาหลังมือแตะไหมอัตโนมัติก็ตีกลับ นะวันนั้นคุณต้องเรียนรู้ไม่เรื่องฟังไปต้องฟังบ่อยๆ ถึงคุณถึงจะทำมาถึงทำงานใส่ช่างหรือช่างโดยตรงแล้วแต่นะ เรื่องความปลอดภัยไม่ได้หรอกนะหน้าที่นายจ้างแล้วถ้าเกิดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น กับเพื่อนร่วมงานใช่ไหม ทางราชการมาสอบสวนเราต้องให้ความจริงต้องพูดความจริงกับเขาหน้าที่เราพูดความจริงนะครับ พูดความจริงเขาใครมาสั่งให้พูดความไม่จริงไม่ได้เพราะเรื่องนี้มันถึงลงถึงศาล นะเราให้ความเท็จเราก็จะผิดเพราะฉะนั้นเราพูดจริงนะถ้าเราพูดความจริงสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นายจ้างมากลั่นแกล้งเราไม่ได้ มากลั่นแกล้งไม่ได้นายจ้างก็มีความผิดเพราะได้พูดความจริง มันเขาบอกความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเพราะอะไรเพราะความจริงเราเห็นกับตาไงเราก็อธิบายตลอดถ้าคุณพูดเท็จเนี่ยบางทีพวกนี้มันลืม <laughs> เขาทำอะไรก็พูดเท็จแต่ละคนเราจะลืมนะถ้าเราพูดความจริงเราจำได้เพราะสมองมันอะไรนะครับ ครับขอบคุณมากครับ